สวัสดีครับ ผมเป็กเปรมมนัสสุวรรณานนท์ครับ วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับ นวัตกรรมยานยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะเปลี่ยนทุกนิยามและความเชื่อแห่งการขับขี่ เพื่อให้คุณได้ค้นพบกับตัวตนแห่งความสำเร็จที่เหนือกว่า ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงรถ All New Isuzu MU-X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ ต้องบอกนะครับว่าการเปิดตัว All New Isuzu MU-X ครั้งใหม่นี้นะครับ ถือว่าเป็นการพลิกโฉมแบบใหม่หมดจดทั้งคันเลยนะครับ ความรู้สึกแรกที่เป๊กเห็นมา อยากจะ ขับขี่ อยากจะเข้าไปนั่งเลย เพราะว่าเห็นแล้วมันมีความมีระดับหรูหราพรีเมียมมากขึ้น โทนสีน้ำตาลแบบนี้เรียกว่า Marrakesh Brown จะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้ม ถ้าดูแล้วมีระดับแล้วก็ออกมา classy สุดๆนะครับ ส่วนตัวกระจังหน้านี้นะครับ จะเห็นว่ามีการเล่น layer โดยวัสดุที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวทำให้มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ที่น่าสนใจ ซึ่งรับกับไฟหน้านะครับแบบ Bi LED Headlamp ตรงนี้นะครับ ถ้าสบตามองเข้าไปข้างในนะฮะ ในส่วนของ Daylight จะดีไซน์ในแบบของ Aero Signature ให้ความโฉบเฉี่ยว แล้วก็ล้ำสไตล์มากเลยครับ ต่อมาที่ด้านข้างตัวรถครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีเส้น speed line อยู่ ลากตั้งแต่หน้ารถ ไปจนถึงท้ายรถ พอมองแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหว มีความ dynamic อยู่ ถึงรถจะจอดอยู่เฉยๆ แต่ว่าเหมือนมี movement อยู่ตลอดเวลา ส่วนของไฟท้ายนะครับ ดีไซน์ด้วยคอนเซปต์ Winglet Signature แบบ Three Line LED มีการไล่ระดับเป็นมิติ 3 เส้น ให้ความสว่างได้อย่างชัดเจน ที่น่าสนใจคือดูมีเสน่ห์และน่าค้นหามากขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของล้อ All New Isuzu MU-X คันนี้นะครับ มาพร้อมกับล้อขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้ว มีดีไซน์ที่คมเข้ม ดุดัน แต่ก็ยังแฝงความหรูหราไว้ได้อย่างลงตัวครับ และตรงนี้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของภายนอกรถเลยครับ นั่นก็คือ ประตูท้าย Power Tailgate สามารถสั่งการด้วยรีโมทไฟฟ้าได้ และยังไม่หมดแค่นี้ครับ ยังมีระบบ Jam Protection ช่วยเพิ่มเรื่องความปลอดภัยในการเก็บของและก็ย้ายของออกจากท้ายรถได้อีกด้วยครับ เข้ามาดูภายในกันบ้างครับ กว้างขวาง โอ่อ่า แล้วก็หรูหรามาก ต้องยอมรับเลยนะครับว่า All New Isuzu MU-X เนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องการออกแบบมาก ๆ ตามคอนเซปต์ในการออกแบบที่เขาตั้งไว้ครับว่า Fine Rich and Impressive Craftsmanship ที่พิถีพิถันแทบจะทุกรายละเอียดในการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุ โทนสี การตกแต่งและการจัดวาง บอกเลยว่า พรีเมียมมากๆครับ ความรู้สึกที่ได้นั่งในส่วนห้องโดยสารเนี่ยมีความเป็นสัดส่วน แยกระหว่างคนขับกับคนนั่งโดยสารได้ชัดเจนดีครับ ฟังก์ชันการจัดวางต่างๆเนี่ยก็ให้อารมณ์แบบ integrated cockpit ครับ คือดูครบ แล้วก็สะดวกในการใช้และสั่งการ อย่างส่วนของคอนโซลหน้ากับแผงข้างประตูที่เห็นนี้ตกแต่งในสไตล์แบบ Champagne Gold Garnish บอกได้เลยว่างานคราฟต์จริง ๆ อีก 2 จุดนะครับที่เป็กว่าน่าสนใจก็คือนี่ครับ dome light แล้วก็ Ambient Light เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความหรูหรา และก็เสริมบรรยากาศในเวลาขับรถได้เป็นอย่างดีเลย มาถึงตรงนี้บ้างคือหน้าจอ MID สำหรับแสดงผล ตรงบริเวณหน้าปัดมาตรวัดดีไซน์อย่างประณีตพิถีพิถัน มีการใช้ texture แบบพิเศษ ที่ดูแล้วให้อารมณ์เหมือนกับหน้าปัดนาฬิกาแบบหรูๆเลยครับ ส่วนพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction ปรับได้ 4 ทิศทางตามความถนัดของผู้ขับ จับกระชับมือเลยครับ แล้วก็มีนี่ด้วยครับ Paddle Shift ที่ทำให้การเปลี่ยนเกียร์กลายเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคอนโซลกลางจะเชื่อมต่อกับคอนโซลหน้าเป็นชิ้นเดียวไม่ได้แยกขาดจากกันทำให้ดูมีความลื่นไหลของสไตล์การออกแบบที่ลงตัว ในส่วนของเกียร์จะเป็นแบบออโต้6 speed ส่วนข้างๆตรงนี้คือปุ่มเบรกมือไฟฟ้ากับ auto brake hold ทำให้เราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกตลอดเวลาด้วยนะครับ ขยับขึ้นมานิดนึงครับ เราจะเห็นว่าหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ นี่เรียกว่า Isuzu Infotainment Display ครับ เป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว ซึ่งถือว่าใหญ่มากดูได้เต็มตามาก สามารถเชื่อมต่อนะฮะ มือถือแบบไร้สายผ่านระบบบลูทูธได้ทันที ที่สำคัญนะครับคือรองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วย สามารถเปิดเล่นเพลงจากมือถือของคุณได้โดยตรงนะครับ ถ้าถามเรื่องรายละเอียดของเสียงนะครับ บอกเลยว่าเต็มมิติมาก เพราะว่ามีลำโพงอยู่ 8 จุดรอบคัน ให้เสียงแบบ surround ตลอดทั้งห้องโดยสารเลยละครับ ไม่เชื่อลองฟังกันดูครับ
Riding in the full force, running free on my own course, breaking through the
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากสำหรับ All New Isuzu Mu X คันนี้ก็คือระบบปรับอากาศครับ ซึ่งนอกจากดีไซน์ที่ดูหรูหรา ให้อารมณ์การสัมผัสแบบ piano touch แล้ว ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าทำมาได้ดีไม่แพ้กัน เพราะเป็นแบบแยกอุณหภูมิอิสระจากกัน อย่างผมเนี่ยเป็นคนขี้หนาว ก็อาจจะตั้งไว้ที่ 25 องศาเลย แต่ถ้าคนที่นั่งข้างๆขี้ร้อนขึ้นมา ก็สามารถปรับได้เป็น 23 องศาก็ได้ แล้วก็ยังช่วยกรองฝุ่นได้ถึงระดับ PM 2.5 ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่แอร์เย็นอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเบาะก็นุ่มด้วย โอบกระชับพอดีแล้วก็นั่งสบายสุดๆสำหรับเบาะ All New Isuzu Mu X คันนี้นะครับ เป็นสี Saddle Brown สีน้ำตาลแบบนี้ฮะ แล้วดูใกล้ๆนะครับ มีการตัดเย็บการเดินเส้นด้ายที่ตัวเบาะเนี่ยฮะ บอกเลยว่าประณีตมากๆ อารมณ์เนี่ยเหมือนนั่งอยู่บนโซฟาหนังสุดหรูอะไรอย่างนั้นเลยครับ และเห็นตรงนี้ไหมฮะ เขียนว่า Cool Max ครับ เบาะนี้มีเทคโนโลยี Cool Max ช่วยลดการสะสมความร้อนได้ด้วย แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง คุณเนี่ยจะสรีระแบบไหน นั่ง position แบบไหนก็สามารถจัดได้ตามสะดวกได้เลย และสำหรับคนข้างๆ ไม่ต้องอิจฉาไป ปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันครับ เราลองย้ายมานั่งเบาะแถว 2 กันบ้าง หลายคนครับอาจจะมีประสบการณ์หรือภาพจำกับรถแบบ 3 แถว 7 ที่นั่งไว้ว่า เบียดแน่นอึดอัด แต่ถ้าคุณลองมานะครับกับ All New Isuzu Mu X นะครับคุณอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ ดูอย่างผม 180 ตัวยาวเชียว แต่เข่าเนี่ยยังไม่ติดเบาะเลย แสดงว่า legroom กว้างมาก และยังสามารถปรับเบาะได้หลายระดับอีกด้วยนะครับ นี่ ส่วนที่พักแขนตรงนี้นอกจากดีไซน์สวยแล้ว ยังใช้วางของได้ด้วย จะเป็นแก้วน้ำหรือมือถือก็จัดได้ครับ ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึง ช่องเสียบ Safety Belt ในรถทั่วไปจะมีความยื่นออกมาทำให้เวลานั่งเนี่ยนั่งแล้วไม่สบาย แต่ของ All New Isuzu Mu X เนี่ยจะเรียบไปกับพื้นเบาะเลย ถ้าอยากชาร์จมือถือหรือว่าแท็บเล็ตก็ไม่ต้องฝากคนแถวหน้าเลยครับ เสียบต่อตรงนี้ได้เลย เป็นแบบ Fast Charge ด้วย แล้วก็ยังมีช่องต่อ AC 220 โวลต์ สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กหรือว่าแท็บเล็ตเพื่อทำงานได้ด้วยนะครับ รถ 3 แถว 7 ที่นั่ง เรื่องพับเบาะเป็นเรื่องจำเป็นครับ บอกเลยว่าสำหรับคันนี้นะครับ การพับเบาะจากแถว 2 ไปนั่งแถว 3 เป็นเรื่องสะดวกมาก แค่โยกที่ปรับเบาะตรงนี้ ไม่ต้องออกแรง เสร็จเรียบร้อยแค่นี้เราก็ไปนั่งเบาะหลังได้อย่างง่ายดาย ชิวๆนั่งเข่าไม่ติดเบาะด้วย ตรงนี้เหมาะมาก ๆ ครับสำหรับสายกิจกรรมนะครับ ถ้าใครเนี่ยชอบไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือไปเล่นกีฬา หรือว่าเป็นขาช้อปปิ้ง All New Isuzu Mu X คันนี้ตอบโจทย์คุณได้ดีมากแน่นอนครับ เพราะว่าด้านหลังสามารถพับเบาะได้เรียบทุกตำแหน่ง จะช่วยเรื่องการขนของสัมภาระของคุณสะดวกมากครับ นอกจากนี้นะครับ All New Isuzu Mu X เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความสะดวกสบายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Remote Engine Start ให้คุณสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องได้จากระยะไกล Welcome Light Walk Away Auto Lock Follow Me Home และกระจกหน้าแบบ IR Cut ช่วยกรองแสงอินฟราเรดรังสี UVA และ UVB เป็นไงกันบ้างครับ ทั้งหรูหราสะดวกสบาย และก็ครบครันแบบไม่มีกั๊กแบบนี้ ผมเนี่ยให้เต็ม 10 แบบไม่หักเลยครับ หนึ่งในความล้ำของ All New Isuzu Mu X นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยจะต้องตื่นเต้นจนต้องมองตามแน่นอน เพราะว่านี่คือระบบความปลอดภัยอัจฉริยะล่าสุดจาก Isuzu ครับ ที่เรียกว่า Isuzu Matrix Safety Intelligence ครับ จะมีการผสมผสานเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่หรือว่า ADAS กับฟีเจอร์ความปลอดภัยพื้นฐาน ให้ทำงานด้วยกันได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยระบบ ADAS ใน All New Isuzu Mu X เนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีความแตกต่างและก็เหนือกว่า เพราะว่าเป็นครั้งแรกในวงการรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ไทย ที่มีการใช้เทคโนโลยี 3D Imaging Stereo Camera ซึ่งเป็นกล้องหน้าคู่ จะมีความแม่นยำกว่ากล้องเดียวแบบ Mono Camera ทั่วไป เพราะว่ามีความสามารถในการตรวจจับวัตถุด้านหน้าแบบเรียลไทม์ทำให้มิติชัดเจนกว่า นอกจากนี้มีเรดาร์ 2 จุด แล้วก็เซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคัน เรียกว่าจัดกันแบบเต็ม steam ครับ ตัวอย่างฟีเจอร์ความปลอดภัยสุดล้ำของ All New Isuzu Mu X เนี่ยก็มีดังนี้ครับ Full Speed Range Adaptive Cruise Control จะช่วยควบคุมความเร็วของรถ เพื่อรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ พร้อมระบบ Stop and Go ที่จะหยุดรถและก็ออกตัวตามรถคันหน้าโดยอัตโนมัติ ช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้าจากการขับขี่ในเมืองได้เป็นอย่างดีนะครับ และยังมีระบบ forward collision warning จะแจ้งเตือนเมื่อมีรถหรือวัตถุด้านหน้าในระยะที่อาจจะเกิดการชน โดยจะทำงานร่วมกันกับ Autonomous Emergency Braking ครับ ซึ่งจะช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ หากคุณไม่ได้เหยียบเบรกเมื่อถึงระยะที่ทำให้เกิดการชนได้ ระบบ Blind Spot Monitoring แจ้งเตือนเมื่อมีรถคันอื่นในบริเวณจุดอับสายตา ระบบ Lane Departure Warning จะแจ้งเตือนทันทีเมื่อรถวิ่งออกนอกเลนครับ ระบบ Pedal Misapplication Mitigation จะมีการตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันทีเมื่อเผลอเหยียบคันเร่งขณะที่มีสิ่งกีดขวางหน้ารถ หรือระบบ Parking Aid System ช่วยให้การจอดรถเป็นเรื่องสะดวกง่ายดาย นอกจากนี้นะครับ All New Isuzu Mu X นะฮะยังมาพร้อมกับ Airbag 6 จุด และระบบความปลอดภัยมาตรฐานที่มากันอย่างครบครัน เสริมความอุ่นใจและก็มั่นใจให้คุณและคนที่คุณรักตลอดเส้นทางเลยครับ
Riding in the full force, running free on my own course, breaking through the
และแน่นอนครับ เมื่อพูดถึงชื่อ Isuzu สิ่งหนึ่งที่ทุกคนต่างให้การยอมรับนั่นก็คือช่วงล่างที่นุ่มนวลและเกาะถนน ครั้งนี้ All New Isuzu Mu X ครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเขามาพร้อมกับการออกแบบแพลตฟอร์มใหม่ ด้วยแนวคิด Isuzu Symmetric Mobility ที่ให้ความรู้สึกมั่นคง นุ่มนวลและก็ปลอดภัย และที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือความสนุกเร้าใจในการขับขี่ที่มีมากขึ้นด้วยครับ เพราะมีช่วงล่าง coil spring ทั้ง 4 ล้อ โดยเฉพาะช่วงล่างด้านหลังแบบ 5 Link Suspension ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้รถเนี่ยยึดเกาะถนนและก็ทรงตัวได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง นอกเมืองหรือแม้แต่เส้นทางที่สมบุกสมบัน พร้อมไปได้ทุกสถานการณ์เลยครับ ถ้าพูดถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและก็แตกต่างนะครับ ซึ่งน่าจะเรียกได้ว่าเป็น DNA เฉพาะตัวของ Isuzu ที่ไม่มีใครเหมือน คงจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ นอกจากเครื่องยนต์ที่มีชื่อเสียง และก็ได้รับการยอมรับมายาวนานครับ All New Isuzu Mu X มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power ที่ทรงพลังและแรงเต็มสมรรถนะ ด้วยแรงม้าและแรงบิดสูงทุกย่านความเร็ว รับประกันความขับสนุกเร้าใจทั้งในเมืองและนอกเมืองครับ นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power Gen 2 ก็ขึ้นชื่อเรื่องการประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม แต่ยังออกตัวแรงและก็ตอบสนองได้ทันใจ โดยทั้งสองเครื่องยนต์สามารถรองรับน้ำมันดีเซล B20 ถือว่าช่วยรักโลก และส่งเสริมเกษตรกรได้อีกทางด้วยนะครับ All New Isuzu Mu X มีทั้งรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ และก็ 2 ล้อ โดยในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ มาพร้อมกับ Terrain Command ที่สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ตามสภาพถนนได้อย่างทันใจ และก็ Rough Terrain Mode นะครับ โหมดเพิ่มสมรรถนะสำหรับการขับขี่บนทางวิบาก โดยการช่วยเสริมแรงยึดเกาะ และก็แรงตะกุยของล้อกับพื้นได้ดีขึ้น รับรองว่าโดนใจสาย adventure สุดๆนะครับ และทั้งหมดนี้ครับคือตัวตนใหม่ของ All New Isuzu Mu X ครับสำหรับผมนะครับพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่านี่คือที่สุดของยนตกรรมอเนกประสงค์ที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนโฉมใหม่แบบ Full Model Change ครับ ที่มาพร้อมกับความหรูหราของการดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ รวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เรียกได้ว่าล้ำหน้าที่สุด และก็ครบที่สุดในรถระดับเดียวกันครับ อ่ะผมมีอีกเรื่องดีๆมาบอกครับสำหรับทุกท่านที่เป็นเจ้าของรถยนต์ Isuzu Mu X นอกจากความ Exclusive ที่ได้ขับรถยนต์นั่งอเนกประสงค์สุดหรูแล้ว คุณยังจะได้ใช้ชีวิตแบบ Exclusive อีกด้วยครับ กับ Isuzu Mu X The Exclusive Exclusive Drive Exclusive Life โปรแกรมมอบเอกสิทธิพิเศษสำหรับเจ้าของรถ Isuzu Mu X ด้วยสิทธิพิเศษหลากหลายครับ ให้คุณเลือกได้ตามใจไม่ว่าจะเป็นส่วนลดมากมายจากร้านอาหาร โรงแรมชั้นนำหรือกิจกรรมมอบความบันเทิงต่างๆ รวมถึงโปรโมชั่นพิเศษจาก Isuzu ที่ใช้งานง่าย และก็สะดวกยิ่งขึ้น วิธีการก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ล็อกอินผ่านเว็บแอปพลิเคชัน My Isuzu เข้าเมนูสิทธิประโยชน์ กดไอคอน Isuzu Mu X The Exclusive แค่นี้ก็สามารถรับเอกสิทธิ์เหนือระดับได้ทันที เป็นยังไงบ้างครับกับ All New Isuzu Mu X ทั้งหรูหรา คุ้มค่า แล้วก็ครบครันขนาดนี้ทั้งสเปค ความสะดวกสบาย และก็เทคโนโลยีความปลอดภัยสุดล้ำ ในราคาเริ่มต้นเพียงล้านต้นๆเท่านั้นเองครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปสัมผัส และก็ทดลองขับกันได้ ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.